ไม่อ่อนโยน ลิซ่า BLACKPINK อวดหุ่นแซ่บเวอร์เสิร์ฟบิกินี่ตัวจิ๋วสีส้ม ทำเอาโลกโซเชียลลุกเป็นไฟไม่น้อยสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิสามโนบาล ก่อนหน้านี้ออกมาปล่อยความแซ่บสนั่นโลก กับเซตภาพชุดบิกินี่สีเขียวจากทริปไปเที่ยวพักผ่อนประเทศกรีซจนเรียกยอดไลค์ถล่มทลายมาแล้ว ซึ่งล่าสุดสาว ลิซ่า BLACKPINK ก็ได้ปล่อยภาพเด็ดอวดหุ่นสุดแซ่บอีกครั้ง ในชุดบิกินี่สีส้มสดใส ขณะอยู่บนเรือยอชต์กลางทะเลพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Summer Dump เรียกว่าไม่อ่อนโยนจนแฟนๆ พากันมาไลค์และคอมเมนต์ล้นหลามอีกครั้ง อย่างที่ทรายว่าก่อนนี้ลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ในงานอีเวนต์หนึ่งว่า หนูชอบใส่บิกินี่มาก แต่ไม่กล้าลงโซเชียลมีเดีย กลัวคุณแม่ว่า